ผมจะสอนทุกคนสร้างคอมพิวเตอร์ใน Minecraft มันเป็นไปได้ด้วยอย่างนั้นเหรอ เมื่อพูดถึงคอมพิวเตอร์ภาพในหัวทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้ แต่คอมที่เราจะสร้างกันในวันนี้เป็นคอมที่เก่ากว่านั้น เก่ากว่านั้นอีก อ่า เยี่ยม ทุกอย่างมาเริ่มมาจากอุปกรณ์ สอง ชิ้นนี้ Redstone Dust ทำหน้าที่คล้ายสายไฟ และ Redstone Torch กลับสัญญาณจากปิดเป็นเปิด และเปิดเป็นปิด ถ้าฟังที่ผมพูดเมื่อกี้ดีๆ Redstone Dust ทำหน้าที่คล้ายสายไฟ ผมใช้คำว่าคล้าย เพราะมีอย่างหนึ่งที่ Redstone Dust ทำไม่ได้ ทำให้ไฟลัดวงจร
And let's not get burned. And when it opens,
นี่คือสายไฟเปลือยที่ต่อคร่อมระหว่างขั้วบวกกับขั้วลบ ขั้วบวกเปรียบเสมือนสวิตช์ฝั่งที่เปิด และขั้วลบคือฝั่งที่ปิด เมื่อมีความต่างศักย์กระแสไฟจะวิ่งจากศักย์สูงไปศักย์ต่ำ คำนวณกระแสไฟฟ้าได้จาก I เท่ากับ V ส่วน R เนื่องจากสายไฟมีความต้านทานน้อยมาก การต่อคร่อมโวลต์เทจที่ไม่ใช่ศูนย์ทำให้มีกระแสไฟไหลมหาศาล และนี่คือไฟฟ้าลัดวงจร กลับมาที่ Minecraft Redstone Dust ต่างจากสายไฟตรงที่ถ้าเกิดเราเปิดสวิตช์แค่ด้านเดียว Minecraft จะนับว่าไฟเปิดทั้งเส้น และนี้เทียบเท่าได้กับ OR Gate ที่ไม่ใช่ยาสีฟัน แต่เป็น Logic Gate ซึ่งผมจะพูดถึงในบทถัดไป หลายคนอาจจะสงสัยทำไมผมต้องเอาเรื่องนี้มาพูดสำหรับคนไม่ได้เรียนสายคอมและสายไฟฟ้า ตรงนี้ฟังผ่านๆก็พอ การสร้างคอมพิวเตอร์พื้นฐานมันคล้ายๆกัน มันมีอะไรหลายอย่างเหมือนกันมาก ช่วงแรกๆที่ผมเรียนวิชานี้ผมแยกไม่ออกด้วยซ้ำว่าวงจรไหนต่อใน Minecraft ได้วงจรไหนต่อในชีวิตจริงได้ และความแตกต่างตรงนี้ของ Minecraft ทำให้ผู้เล่นสาย Redstone ออกแบบและคิดค้นเรื่องใหม่ๆออกมา หวังว่าข้อมูลนี้จะมีประโยชน์ และถ้าพร้อมแล้วไปขึ้นเรื่อง Logic Gate กัน คิดซะว่า Logic Gate เป็น Building Block เรารับค่าเข้ามา แล้วส่งค่าออกตามเงื่อนไขที่เราต้องการ ซึ่ง Minecraft มี Logic Gate มาให้แล้ว สอง ตัว อย่างที่บอกไปเมื่อก่อนหน้านี้ Redstone Dust เทียบเท่าได้กับ OR Gate ส่วน Gate อีกตัวหนึ่งมาจาก Redstone Torch ซึ่งมันเทียบเท่ากับ Not Gate เพียงแค่เรามี Logic Gate สอง อันนี้ เราก็สามารถสร้าง Logic Gate ได้ทุกแบบแล้ว และขอแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับ Truth Table หรือตารางค่าความจริงนั่นเอง อย่างที่บอกไปเมื่อก่อนหน้านี้ Not Gate จะกลับสัญญาณ ซึ่ง Truth Table ก็จะหน้าตาประมาณนี้ ในทางคอมพิวเตอร์เราจะแทนปิดด้วย ศูนย์ และแทนเปิดด้วย หนึ่ง ส่วน OR Gate จะต่างกับ Not Gate ตรงที่ Truth Table มี input ถึง สอง ค่า เราจะแทนมันด้วย A และ B ถ้าเราลองอธิบาย OR Gate ออกมาเป็นคำพูด ถ้ามี หนึ่ง อย่างน้อย หนึ่ง ตัว ผลลัพธ์จะออกมาเป็น หนึ่ง ผลลัพธ์ที่ได้คือมีแค่ ศูนย์ ศูนย์ ที่ออกมาเป็น ศูนย์ เราสามารถเขียนเป็นสัญลักษณ์ได้เป็น A บวก B ทีนี้เราจะมาสร้าง Logic and สำหรับ and gate ถ้าเป็น หนึ่ง ทั้ง สอง ตัวผลลัพธ์จะออกมาเป็น หนึ่ง แต่ถ้าเราคิดแบบนี้เราจะไม่สามารถสร้างวงจรได้ สังเกตที่ ศูนย์ สาม ตัวข้างบน มันกำลังบอกเราว่าถ้าเป็น ศูนย์ อย่างน้อย หนึ่ง ตัวผลลัพธ์จะออกมาเป็น ศูนย์ ดังนั้นถ้าเราเอามาต่อเป็นวงจรเราจะได้วงจรแบบนี้ ถ้าตาม logic เมื่อกี้ไม่ทันไม่เป็นไรนะ รู้แค่ว่าเรามี or not และสามารถต่อ and gate ได้ก็พอแล้ว ย้อนกลับมาที่ Minecraft เราจะเริ่มจากการต่อ not gate ทั้ง สอง ตัว ตามด้วย redstone dust ที่เป็น or gate และปิดท้ายด้วย not gate แน่นอนว่า Logic Gate ไม่ได้มีแค่ สาม แบบ เราจะสร้าง Logic Gate ที่ยากกว่านี้ยังไง ตัวอย่างเช่น เอ็กซ์ ออร์ Gate มันยากยังไงเหรอ ไปดู Truth Table กัน เยี่ยมเลย ได้เวลาขึ้นบทใหม่ ย้อนกลับไปปี พันแปดร้อย กว่าๆนักคณิตศาสตร์ท่านหนึ่ง จอร์จ บูล เขาศึกษาเกี่ยวกับการดำเนินการทาง logic ต่อมาเราเรียกศาสตร์นี้ว่า Boolean Algebra ใน Boolean Algebra เรามีโอเปอเรเตอร์ทั้งหมด สาม ตัว and or not and เขียนโดยเครื่องหมายคูณ or เขียนด้วยเครื่องหมายบวก และ not เขียนด้วยเครื่องหมาย dash ในบางครั้งเราจะเขียน not ด้วยเครื่องหมายบาร์ส่วนเวลาอ่านจะอ่านว่า not A หรือ A complement ทีนี้เราจะเอา logic ทั้ง สาม ตัวนี้มาสร้าง X O R กัน สมมติว่านี่คือประตู X O R ที่มียามเฝ้าอยู่ เราจะบอกยามยังไงว่าให้ใครเข้าได้ใครเข้าไม่ได้ มี สอง วิธี อย่างแรกคือจดชื่อคนที่เราอนุญาตให้เข้าได้ กับอีกวิธีคือให้ใครเข้าก็ได้ยกเว้นคนพวกนี้ มาดูวิธีแรกกัน ไล่ดูทีละบรรทัด เราจะเอาตัวแปรทุกตัวมา and กัน จากนั้นใส่ complement ให้ทุกตัวที่เป็นศูนย์ ทีนี้เลือกทุกบรรทัดที่ผลลัพธ์ออกมาเป็น หนึ่ง จับมันมา O R กัน และเพียงเท่านี้เราก็สามารถสร้าง X O R จาก and or และ not ได้แล้ว อย่างที่บอกมันมีทั้งหมด สอง วิธี อีกวิธีเราจะจับตัวแปรมา O R กัน ตัวไหนเป็น หนึ่ง ใส่ complement จากนั้นเลือกทุกบรรทัดที่ผลลัพธ์ออกมาเป็น ศูนย์ จับมันมา and กัน เผื่อใครอยากหาข้อมูลเพิ่ม ฝั่งซ้ายเราเรียกว่า sum of product ส่วนฝั่งขวาเราเรียกว่า product of sum ก่อนจะกลับไปสร้างกันใน Minecraft ผมจะปรับ AND gate เล็กน้อย เยี่ยม เล็กลงเยอะเลย ทีนี้เราจะมาต่อ X O R gate เริ่มจาก AND gate ตัวนี้ก่อน จากนั้นตามด้วย OR gate ทั้งสองตัว ตามด้วย input ทั้ง A และ B ดังนั้นเส้นนี้จะเป็น A or B ส่วนอีกเส้นเราใส่ redstone torch ซึ่งมันจะกลายเป็น not A or not B เพียงเท่านี้ X O R gate ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก่อน ถ้า X O R gate มันใหญ่ขนาดนั้น คอมพิวเตอร์จริงคงใหญ่กว่านี้อีก สองสาม เท่าเลยแหละ แล้วใน Minecraft เขาสร้าง X O R gate กันยังไงเหรอ คิดซะว่า X O R gate ที่ผมจะใช้หลังจากนี้จะเป็นรูปแบบนี้แล้วกันนะ ส่วนคำอธิบายเต็มๆก็ เหมือน and or และ not X O R ก็มีสัญลักษณ์เช่นกัน เป็นเครื่องหมายบวกอยู่ในวงกลม เอาล่ะ ในเมื่อเราสามารถกำหนดเงื่อนไขให้ศูนย์และหนึ่งได้ รวมกับ Logic Gate ที่เรามีอยู่ตอนนี้ นั่นก็หมายความว่าเราสามารถสร้างวงจรง่ายๆ อย่างวงจรบวกเลข แต่ก่อนจะบวกเลขได้ เราจะไปทำความเข้าใจเลขฐานสองหรือ binary กันก่อน ผมจะพาทุกคนย้อนกลับไปยุคหิน สมัยที่พวกเรายังไม่มีตัวเลข เวลาเราจะนับเลขแต่ละตัวเราก็จะวางหินลงหนึ่งก้อน ถ้าจะนับอีกก็วางเพิ่ม เดี๋ยว แล้วถ้าผมจะนับเลขแบบ หนึ่งพัน หรือ หนึ่ง ล้านน่ะ มาดูปัญหากันก่อน เราเรียกระบบการนับแบบนี้ว่า unary หรือบางคนเรียกว่าเลขฐานหนึ่ง ทุกตัวมีค่าเท่ากับ หนึ่ง หมดเลย ไม่ work อะมันใช้เลขอาราบิกดีกว่า อย่างที่รู้กัน เลขมีทั้งหมด สิบ ตัว นั่นคือ ศูนย์ถึงเก้า เราเรียกระบบนี้ว่าเลขฐาน สิบ หรือ decimal แล้วระบบนี้มันดีกว่า unary ยังไง มาดูตัวอย่างกัน นี่คือเลข สี่สิบหก มันเกิดจากการเอา หก คูณกับ หนึ่ง และเอา สี่ คูณกับ สิบ จากนั้นเอาเลขแต่ละหลักมาบวกกัน เลขพวกนี้คือค่าประจำหลัก สมมติว่าผมเติมเลข แปด ไปข้างหน้า แปด อยู่ในหลักร้อย มีค่าประจำหลักเป็น หนึ่งร้อย จากนั้นก็เอามาบวกกัน เลยได้ออกมาเป็น แปดร้อยสี่สิบหก สังเกตได้ว่าแต่ละหลักค่าประจำหลักจะเพิ่มขึ้นทั้งหมด สิบ เท่า เพราะว่าเลขที่เราใช้กันคือเลขฐาน สิบ มีสัญลักษณ์ทั้งหมด สิบ แบบ แล้วถ้าเราเหลือสัญลักษณ์แค่ สอง แบบล่ะ ถ้าผมวางเลขหนึ่งลงไป ค่าตอนนี้จะเท่ากับ หนึ่ง เพราะว่าค่าประจำหลักนี้เท่ากับ หนึ่ง แต่ถ้าผมเติม หนึ่ง เข้าไปข้างหน้า เราจะได้ค่าเท่ากับ สาม ฮะ เนื่องจากว่าตอนนี้เราเหลือเลขแค่ สอง ตัว คือ ศูนย์ และ หนึ่ง ค่าประจำหลักเลยเพิ่มทีละ สอง เท่า หนึ่ง ตัวนี้เลยไม่ได้อยู่ในหลัก สิบ แต่อยู่ในหลัก สอง ที่ไม่ใช่สถานีรถไฟฟ้า แต่เป็นค่าประจำหลัก ดังนั้นผลลัพธ์จากการอ่าน binary นี้ก็คือ สองบวกหนึ่ง หรือ สาม นั่นเอง สมมติว่าผมเปลี่ยนเลขเป็น หนึ่งศูนย์หนึ่ง ผมก็ต้องทำตามขั้นตอนเดิม เขียนค่าประจำหลักของเลขทุกตัวก่อน จากนั้นเอาเลขแต่ละตัวคูณด้วยค่าประจำหลักของตัวมันเอง แล้วเอามาบวกกัน ดังนั้น หนึ่งศูนย์หนึ่ง ใน binary คือ ห้า เอาล่ะได้เวลาของคุณแล้ว เลขฐานสองที่เห็นอยู่ตรงนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ สิบสาม เหมือนเดิมเลยเขียนค่าประจำหลัก ซึ่งต้องมากกว่าเดิมเป็น สอง เท่า ดังนั้นหลักนี้มีค่าเท่ากับ แปด จากนั้นก็เอาเลขทุกตัวคูณด้วยค่าประจำหลักแล้วเอามาบวกกัน ผลลัพธ์เลยออกมาเป็น สิบสาม ในเมื่ออ่านเลขฐานสองออกแล้ว เราจะมาบวกเลขฐานสองกัน มาทวนการบวกเลขปกติกันก่อน เราจะเริ่มจากหลักหน่วย แปดบวกเจ็ด ได้ สิบห้า ใส่ ห้า ทด หนึ่ง หนึ่งบวกเก้า ได้ สิบ ใส่ ศูนย์ ทด หนึ่ง ข้างหน้านี้ไม่มีตัวเลขแล้ว ดังนั้นเราจะดึง หนึ่ง ลงมาเลย ผลลัพธ์ที่ได้คือ หนึ่งร้อยห้า ทีนี้เราจะมาบวกเลขใน binary กัน เริ่มจากหลักเดียวก่อน ศูนย์บวกศูนย์ ทุกคนก็น่าจะตอบได้ว่ามันเท่ากับ ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่ง ได้ หนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์ ได้ หนึ่ง แล้ว หนึ่งบวกหนึ่ง ล่ะ สองดิ หนึ่งบวกหนึ่ง คงไม่เท่ากับ สาม หรอก แต่ สอง ใน binary มันเขียนแบบนี้ ดังนั้นเราเลยใส่ ศูนย์ และทด หนึ่ง เอาละของจริง หนึ่ง หนึ่ง บวกกับ หนึ่ง หนึ่ง เริ่มจากหลักสุดท้าย เอา หนึ่ง บวกกับ หนึ่ง ก่อน เราจะได้ สอง หรือ หนึ่ง ศูนย์ ใน binary ใส่ ศูนย์ ทด หนึ่ง หนึ่ง บวกหนึ่ง บวกทดอีก หนึ่ง ได้ สาม หรือ หนึ่ง หนึ่ง ใน binary ใส่ หนึ่ง และทด หนึ่ง ข้างหน้านี้ไม่มีตัวเลขแล้ว ดึง หนึ่ง ลงมาเลย ลองแปลงเลขกลับมาแล้วตรวจคำตอบกัน หนึ่ง หนึ่ง เท่ากับ สาม ส่วน หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เท่ากับ หก สาม บวกสาม เท่ากับ หก แปลว่าทุกอย่างถูกต้อง ถึงเวลาของคุณแล้ว ผลลัพธ์จากการบวกเลขฐานสอง สองตัวนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มาดูไปพร้อมกัน หนึ่งบวกหนึ่ง ได้ สอง หรือ หนึ่ง ศูนย์ เพราะฉะนั้นเราจะใส่ ศูนย์ และทด หนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์บวกหนึ่ง ได้ สอง หรือ หนึ่ง ศูนย์ ใส่ ศูนย์ ทด หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่ง ได้ สอง ใส่ ศูนย์ ทด หนึ่ง และหลักสุดท้ายดึง หนึ่ง ลงมาเลย ถ้าเราตรวจคำตอบดู ห้าบวกสาม เท่ากับ แปด พอเราคุ้นเคยกับเลขฐานสอง และบวกเลขฐานสองเป็น เราจะมาต่อวงจรบวกเลขกัน จากหลักการบวกเลขของเลขฐาน สอง เราสามารถสรุป truth table ออกมาได้ดังนี้ sum คือผลบวก carry คือตัวทด ถ้าสังเกต truth table ดีๆ carry truth table เหมือน and และ sum truth table เหมือน XOR พอเราเอามาต่อเป็นวงจรมันก็จะหน้าตาแบบนี้ เราเรียกวงจรนี้ว่า half adder สาเหตุที่มันเป็น half adder คือ full adder มันต้องรับ carry in ได้ด้วย ดังนั้น truth table มันก็จะหน้าตาแบบนี้ เอาล่ะทีนี้เราจะต่อวงจรยังไงดี เริ่มจากตัวง่ายสุดก่อน เอา A บวกกับ B ทีนี้เราจะเอาผลลัพธ์จากการบวกครั้งแรก เอามาบวกกับ carry in และนี่คือผลลัพธ์จากการบวกเลขหนึ่งหลักใน full adder ทีนี้มาดู carry out ถ้าจุดใดๆก็ตามให้ carry out ออกมา ตอนสุดท้ายต้องมี carry out ด้วย เพราะฉะนั้นเราจะใส่ OR gate ระหว่าง carry out สอง ตัว และนี่คือ full adder ต่อไปเราจะเอา full adder หลายตัวมาต่อกันเพื่อบวก binary หลายหลัก ตามหลักการบวกเลขทุกครั้งที่มี carry out หรือการทด เราจะต้องส่งไปให้ carry in ของหลักถัดไป ทำซ้ำให้ครบทุกหลัก ทีนี้เราจะต่อ input ของเลขตัวแรกและตัวที่ สอง ตัวละ แปด บิต ต่อไปเราจะเอาตัวเลขมาต่อเข้าวงจรทีละบิต และบิตสุดท้ายคือ carry in เพื่อให้ดูง่ายๆ ผมจะเปลี่ยนสีสายไฟเล็กน้อย จากนั้นต่อออกไปเป็นผลลัพธ์และ carry out ลองทดสอบวงจรดู เก้า บวก สาม ได้ สิบสอง สิบห้า บวก หนึ่ง ได้ สิบหก สองร้อยห้าสิบห้า บวกทดอีก หนึ่ง ได้ ศูนย์ ทุกบิต และมี carry out หรือเทียบเท่าได้กับ สองร้อยห้าสิบหก ต่อไปเราจะไปสร้างวงจรนี้ใน Minecraft กัน นี่คือ half adder ต่อไปเราจะมาต่อ full adder กัน ตอนนี้เราได้ half adder สอง ตัวมาต่อกันแล้ว ต่อ OR gate ระหว่าง carry out แล้วซ้อนกันให้ครบ แปด บิต ต่อ carry in และ carry out และนี่คือ eight bit adder ทุกคนยังอยู่กับผมไหมเนี่ย คอมเมนต์บอกกันหน่อยสิ ใครไม่ไหวแล้ว ให้พิมพ์ว่าไม่ไหวบอกไหว ส่วนใครยังไหวอยู่ พิมพ์ว่าแค่นี้ชิวๆ เอาล่ะ ไปพักสมอง แล้วเราจะกลับมาต่อวงจรลบเลขกัน ไม่ เรายังไม่ขึ้นบทใหม่ เมื่อเราพูดถึงการลบเลข เราจะนึกถึงเครื่องหมายลบ แต่ไม่ใช่สำหรับคอมพิวเตอร์ เพราะว่าในคอมพิวเตอร์เราจะลบเลขโดยการบวก เอาเรามาดูตัวอย่างกัน สมมุติว่าผมต้องการเอาเจ็ดลบห้า เราจะเขียนเป็น เจ็ด บวกด้วยลบห้า เราสามารถเขียน เจ็ด ใน binary ได้เป็นแบบนี้ แล้วลบห้าเราจะเขียนยังไง สิ่งที่สำคัญก็คือ ถ้าเราเอา ห้า ไปบวกด้วยลบห้า เราต้องได้ ศูนย์ ในที่นี้ผมจะสมมุติให้คอมพิวเตอร์ผมมี แปด บิต เราสามารถเขียน ห้า ออกมาได้เป็นแบบนี้ เอามาบวกกับลบห้าแล้วเราจะได้ ศูนย์ คำถามคือเราต้องบวกด้วยอะไร หลายคนอาจจะคิดไม่ออก แต่นี่คือค่าที่เราต้องเอาไปบวก แต่พอดูค่านี้ดีๆแล้ว เดี๋ยวนะ นี่มัน สองร้อยห้าสิบเอ็ด ห้า บวกด้วย สองร้อยห้าสิบเอ็ด มันก็ต้องได้ สองร้อยห้าสิบหก ดิ ก็ใช่ บังเอิญคอมที่ผมจะสร้างเป็นคอมที่มีแค่ แปด บิต ดังนั้น หนึ่ง ตัวหน้าที่เป็นตัวทดเราสามารถตัดไปได้เลย สรุปก็คือเลขนี้เท่ากับ ศูนย์ ปัญหาคือเลขนี้หายังไง การจะเปลี่ยน ห้า เป็นลบห้า มีทั้งหมด สอง ขั้นตอน ขั้นตอนแรกกลับทุกบิต สลับ หนึ่ง ให้กลายเป็น ศูนย์ และสลับ ศูนย์ ให้กลายเป็น หนึ่ง จากนั้นบวก หนึ่ง แค่นี้เราก็ได้ลบห้ามาแล้ว เราเรียกระบบนี้ว่า two's complement มาต่อวงจรนี้ใน Minecraft กัน เริ่มจากการกลับทุกบิต ดังนั้นผมจะเปลี่ยน redstone torch ตรงนี้ให้กลายเป็น repeater จากนั้นบวก หนึ่ง ดังนั้นผมจะไปต่อเข้าช่อง carry in ทดสอบวงจรนี้กัน เอา เจ็ด ลบด้วย ห้า ได้ สอง เก้า ลบด้วย หก ได้ สาม เราพักจากการบวกเลขแล้วมาดูวงจรอย่างอื่นกันบ้างดีกว่า อย่างเช่น decoder วงจรนี้รับ binary เข้ามา และส่ง output ไปช่องที่สอดคล้องกับเลขนั้น เพื่อให้ชีวิตง่ายขึ้น เราจะสร้าง AND gate ที่มีทั้งหมด สาม input ก่อน จากนั้นเราจะมาต่อ decoder กัน เราต้องการให้ช่องที่ ศูนย์ ติดแค่ตอนที่ A เป็น ศูนย์ B เป็น ศูนย์ และ C เป็น ศูนย์ ดังนั้น Boolean expression มันจะหน้าตาแบบนี้ ต่อมาก็แค่ต่อวงจรให้มันตรงกับ Boolean expression ทดสอบกับ input ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง เจ็ด จะเห็นได้ว่า output ช่องที่ ศูนย์ ติดแค่ตอนที่เราให้ binary เข้ามาเป็น ศูนย์ output ที่เหลือเราก็จะทำแบบเดียวกัน ทีนี้ก็ถึงเวลาต่อสายไฟ แค่เนี้ย เล่นซะ epic เลย ทดสอบ input กันสักนิดหนึ่ง เราเรียกวงจรนี้ว่า three bit decoder เราจะเอาวงจรนี้ไปต่อใน Minecraft กัน ต่อไงวะเนี่ย เริ่มจาก AND gate สาม input ก่อน ถึงแม้ว่าในคลิปผมจะต่อ AND gate สอง อันแบบนี้ แต่ใน Minecraft เราจะต่ออีกแบบหนึ่ง นี่คือวงจร AND ที่เราใช้มาตั้งแต่ต้นคลิป ถ้าเขียนเป็น Boolean expression เราจะได้แบบนี้ แต่การจะเข้าใจที่มาของมัน เราต้องรู้จักกับกฎของเดอมอร์แกน สมมุติเรามี A or B ทั้งหมด complement เราสามารถกระจาย not เข้าไป แล้วเปลี่ยน or ให้กลายเป็น and และมันก็เป็นเช่นเดียวกันสำหรับ A and B ทั้งหมด complement เอาล่ะมาโฟกัสกันที่ตัวล่าง ถ้าผมใส่ complement ให้กับทั้งสองฝั่งอีกชั้นหนึ่ง complement สองตัวนี้จะตัดกันเองและหายไป ดังนั้น A and B คือ not A หรือ not B ทั้งหมด complement ซึ่งนั้นก็เป็นจริงไม่ว่าจะเอาตัวแปรกี่ตัวมา and กันก็ตาม เอาล่ะกลับมาต่อกันใน Minecraft ดีกว่า ต่อ redstone torch ตรงนี้จะกลายเป็น not A not B และ not C ต่อ redstone dust ตรงนี้จะเป็น or gate และต่อ redstone torch อันสุดท้าย จะเห็นได้ว่า output จะเป็น หนึ่ง แค่ตอนที่ A B และ C เป็น หนึ่ง ทั้ง สาม ตัวเท่านั้น ในเมื่อเราได้ AND gate มาแล้ว เราจะมาต่อ decoder กัน เริ่มจากเลข เจ็ด หรือ C and B and A ต่อมาเราจะต่อเลข หก C and B and not A ตรงบิตของ A เราจะกลับจาก torch ให้กลายเป็น repeater แค่นี้เราก็ได้เลข หก แล้ว ที่เหลือก็แค่ทำซ้ำให้ครบทั้ง แปด ตัวเลข มี decoder ก็ต้องมี encoder สมมุติว่า เจ็ด อยู่ข้างบนสุด และไล่ลงมาจนถึง ศูนย์ ที่อยู่ข้างล่างสุด ถ้าช่องที่ เจ็ด ติด เราต้องการให้ผลลัพธ์เป็น หนึ่ง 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 หก เป็น หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ และไล่ลงไปเรื่อยๆ สังเกตทีละหลัก หลักสุดท้ายจะติดตอนที่มันเป็นค่า หนึ่ง สาม ห้า และ เจ็ด ดังนั้นเราจะเอา สี่ ช่องนี้มา OR กัน หนึ่ง สาม ห้า และ เจ็ด ส่วนที่เหลือก็แค่เปลี่ยนหลักแต่ทำเหมือนกัน ทั้งหมดที่ต่อมาไม่ว่าจะเป็น half adder full adder decoder หรือ encoder เราเรียกรวมกันว่า combinational circuit เรารับ input เข้ามาและส่ง output ออกไป แต่นี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของคอมพิวเตอร์เท่านั้น นอกจากต่อ logic ให้ถูกต้อง เรายังต้องทำให้คอมพิวเตอร์จำข้อมูลได้ด้วย และวงจรพวกนั้นเรียกว่า memory circuit เราจะเริ่มจากการต่อ NOR gate จากนั้นเราจะเอา NOR gate มาต่อเป็น S R latch ทุกครั้งที่ S เป็น หนึ่ง Q จะกลายเป็น หนึ่ง และทุกครั้งที่ R เป็น หนึ่ง Q จะกลายเป็น ศูนย์ S ย่อมาจาก set คือการ set Q ให้กลายเป็น หนึ่ง และ R คือ reset reset Q ให้กลับไปเป็น ศูนย์ ดังนั้นเราจะเรียกมันว่า S R latch แต่วงจรนี้มีปัญหาบางอย่าง ถ้าเราใส่ S และ R เป็น หนึ่ง ทั้งคู่ Q และ Q complement จะกลายเป็น ศูนย์ ทั้งคู่ ทั้งๆที่จริงๆแล้ว Q กับ Q complement ควรจะตรงข้ามกัน ซึ่งนี่คือ invalid state เพื่อแก้ปัญหานี้เราจะต่อเงื่อนไขเพิ่มนิดหน่อย Data คือข้อมูล ศูนย์ หรือ หนึ่ง ส่วน Store คือสัญญาณที่บอกให้ S R latch เก็บข้อมูลนั้นเข้าไป เราเรียกวงจรนี้ว่า Data latch หรือ D latch แต่วงจรนี้ก็ยังมีปัญหาอยู่ ถ้าผมกด store ค้างไว้ แล้วเปลี่ยน Data ไปเรื่อยๆ ผลลัพธ์จะเปลี่ยนตาม Data ทันที มันจะดีกว่านี้มากถ้า Data เก็บแค่ตอนที่ store เปลี่ยนจาก ศูนย์ เป็น หนึ่ง เราเลยจะเพิ่มวงจรมานิดหน่อย นี่คือ D flip flop Data จะโดนเก็บแค่ตอนที่ clock เปลี่ยนจาก ศูนย์ เป็น หนึ่ง เท่านั้น ตอนที่ clock เปลี่ยนจาก หนึ่ง เป็น ศูนย์ ผลลัพธ์ไม่เปลี่ยน และนี่คือ D flip flop หรือผมจะเขียนเป็นตัวย่อแบบนี้ ดังนั้นเราจะมาต่อวงจรนี้ใน Minecraft กัน เริ่มจาก S R latch นี่คือ set และนี่คือ reset ถัดมาเราจะมาต่อ D latch กัน เงียบทำไมอ่ะ นี่คือ repeater ที่ถูกล็อก มันจะเก็บค่าล่าสุดก่อนที่มันจะโดนล็อก ซึ่งนี้เทียบเท่าได้กับ D latch อ้าว แล้ว D flip flop ล่ะ นี่คือทางแยกที่ชัดเจนมากระหว่างโลกของ redstone กับโลกของอิเล็กทรอนิกส์ ถึงแม้ว่าใน simulator ผมจะเอา D latch สองอันมาต่อกันเพื่อทำเป็น D flip flop แต่ใน Minecraft เราไม่ทำอย่างนั้น ทำไมเหรอ นี่คือเปียโนผมที่ผมติด แอล อี ดี เอง ทุกครั้งที่ผมกดแป้น เปียโนต้องส่งข้อมูลบางอย่างไปให้ Raspberry Pi ซึ่งนั้นเป็นคอมพิวเตอร์หรือบอร์ดตัวเล็กๆ จากนั้น Raspberry Pi จะประมวลผลว่าผมกดโน้ตอะไร แล้วส่งข้อมูลไปหาไฟ แอล อี ดี ว่าตัวไหนต้องติดและเป็นสีอะไร ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเร็วมาก จนเราคิดว่ามันกดปุ๊บติดปั๊บ พอนี้เราอยู่ในโลกของไฟฟ้า อิเล็กตรอนเคลื่อนที่ได้เร็วมาก นั่นหมายความว่าเราต้องใช้ความแม่นยำที่สูงในการควบคุมวงจร ในทางกลับกัน Minecraft ทำงานด้วยระบบ Tick per second หรือเรียกสั้นๆว่า ที พี เอส โดยธรรมชาติแล้ว Minecraft จะรันอยู่ที่ ยี่สิบ ที พี เอส หรือถ้าพูดง่ายๆ หนึ่ง วินาทีเกมสามารถอัปเดตได้แค่ ยี่สิบ ครั้ง ซึ่งถ้าเทียบกับคอมพิวเตอร์ทุกวันนี้ นั่นถือว่าเป็นความเร็วที่ช้ามาก แต่มันก็ทำให้เราควบคุมได้ง่ายขึ้นเช่นกัน ดังนั้นใน Minecraft เราเลยนิยมต่อเป็น D latch และมี redstone torch เพิ่มขึ้นมาเพื่อเป็น clock แบบกดปุ่ม แต่ถ้าอยากให้ clock สั้นลงเราก็แค่ต่อวงจรนี้เพิ่ม แล้วเรามี flip flop ไปทำไม flip flop ตัวเดียวอาจจะไม่ได้มีประโยชน์ขนาดนั้น แต่ถ้าเราเอา flip flop หลายตัวมาต่อกัน เราจะสามารถเก็บข้อมูลได้มากกว่า หนึ่ง บิต อย่างเช่นถ้าเกิดผมต้องการเก็บเลข ห้า ผมก็แค่ใส่ข้อมูลเข้าไปแล้วกด clock ผลลัพธ์ที่อยู่ใน register ตอนนี้คือ ห้า ถ้าผมเปลี่ยน input เป็น สาม ค่าใน register ก็จะยังไม่เปลี่ยนเหมือนเดิมจนกว่าผมจะกด clock และนี่คือเครื่องมือที่สำคัญสำหรับ sequential circuit ผมสุ่มตัวเลขศูนย์ถึงเจ็ดมามั่วๆ จนได้เป็นรูปแบบนี้ ทุกๆ ครั้งที่ผมกด clock ผมต้องการให้เลขขยับไปหนึ่งครั้งตามทิศทางของหัวลูกศร ดังนั้นถ้าตอนนี้ค่าเป็น หนึ่ง เราต้องใส่เลข สี่ เข้าไป แล้วกด clock ถัดมาก็ต้องใส่เลข สอง แล้วกด clock เสร็จแล้วเราก็ทำซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ปัญหาคือเราจะรู้ได้ยังไงว่าต้องเอาอะไรมาใส่เป็น input ก่อนอื่นเราต้องเปลี่ยนเลขเป็น binary ก่อน เราจะมี state ปัจจุบันและ state ถัดไป ถ้า state ปัจจุบันเป็น ศูนย์ ถัดไปต้องเป็น หก ถ้า state ปัจจุบันเป็น หนึ่ง ถัดไปต้องเป็น สี่ และไล่ไปให้ครบทุกคู่ นี่คือ Boolean ของ current state แต่ละตัว เราจะจับทุกตัวที่เป็น หนึ่ง มา OR กัน ทีนี้เราจะทำการแยกตัวประกอบ สอง ตัวหน้ามี C complement และ B complement เหมือนกัน ดึงออกมา A complement or A ได้ หนึ่ง เสมอ และอะไรก็ตาม and กับ หนึ่ง จะได้ตัวเดิม ทีนี้มาดู สอง ก้อนหลังกันบ้าง สอง ก้อนหลังมี B กับ A complement เหมือนกัน ดึงมันออกมา C complement or C ได้ หนึ่ง และเหมือนเดิมอะไร and กับ หนึ่ง ก็จะได้ตัวมันเอง ดังนั้นนี่คือสิ่งที่เราต้องต่อใน logic ของ C ใน state ถัดไป เอาล่ะผมรู้ว่ามันมีพวกเนิร์ดกำลังขัดใจกับสิ่งที่ผมพูดทำไมถึงไม่ใช้ K-map แค่วงๆแล้วเขียน Boolean มันก็ได้แล้วไหมทำอะไรให้มันยุ่งยาก นี่คือตารางที่บอกว่าถ้า state ปัจจุบันเป็นแบบนี้ state ถัดไปควรจะเป็นอะไร และนี่คือ K-map หรือ Karnaugh map มาดูวิธีการใช้กันดีกว่าสำหรับ C เป็น ศูนย์ และ บี เอ เป็น ศูนย์ ศูนย์ C ตัวถัดไปควรจะเป็น หนึ่งสำหรับ C เป็น ศูนย์ และ บี เอ เป็น ศูนย์ หนึ่ง C ตัวถัดไปควรจะเป็น หนึ่ง ตัวต่อไปดูดีๆสำหรับ C เป็น ศูนย์ และ บี เอ เป็น หนึ่ง ศูนย์ ซึ่งมันไปอยู่ช่องนี้ C ตัวถัดไปควรจะเป็น หนึ่ง จากนั้นก็ทำแบบเดียวกันให้ครบทุกแบบ จากนั้นเราจะวง หนึ่ง เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า โดยที่สี่เหลี่ยมผืนผ้านี้มีขนาดเป็นเลขยกกำลังของ สอง นั่นคือ หนึ่ง สอง สี่ แปด สิบหก ไปเรื่อยๆ สังเกตที่วงฝั่งซ้าย มันเป็น หนึ่ง ตอนที่ C เป็น ศูนย์ B เป็น ศูนย์ และ A เป็นอะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นเราจะถือว่า A ไม่สำคัญในวงนี้ ดังนั้นผลลัพธ์ที่ได้คือ C complement B complement ส่วนวงฝั่งขวา B เป็น หนึ่ง A เป็น ศูนย์ และ C เป็นอะไรก็ได้ นั่นคือ C ไม่มีความหมายในวงนี้ ผลลัพธ์ที่ได้คือ B A complement สุดท้ายเราจะทุกวงมา OR กัน และนี่คือสมการที่เราจะใช้ต่อ C ถัดมาเราก็จะทำแบบเดียวกันสำหรับ B เริ่มจากการวงหนึ่งเข้าด้วยกัน จะสังเกตได้ว่าผมวงข้ามขอบได้ และพอเขียน Boolean ออกมามันก็จะได้หน้าตาแบบนี้ นี่คือวงจรที่เราต้องเอาไปต่อเข้า B และสุดท้ายสำหรับ A ก็ทำแบบเดียวกัน ทีนี้เราจะมาต่อกันใน Minecraft เริ่มจากแปะ Register ลงมาก่อน บิตบนคือ C บิตกลางคือ B และบิตล่างคือ A จากนั้นเราจะต่อสายไฟเพิ่มเพื่อขยายพื้นที่ในการต่อวงจร เสร็จแล้วเราก็จะต่อ AND gate แล้ว Copy เพิ่ม จากนั้นก็ต่อ Input ของแต่ละ AND gate จากนั้นเราจะไปต่อบิตของ state ถัดไป เสร็จแล้วต่อ OR gate ของแต่ละบิต ที่เหลือก็แค่เอาแต่ละบิตส่งกลับมาเป็น input ของ clock ถัดไป เอาเรามาทดสอบวงจรกัน ข้างหลังคือ state ปัจจุบัน และข้างหน้าคือ input หรือ state ถัดไป ถ้าเรากด clock ไปเรื่อยๆ state จะเด้งไปตามวงที่เรากำหนดไว้ เจ็ด หนึ่ง สี่ สอง ห้า สาม และกลับมาศูนย์และนี่ครบทุกเรื่องที่เราต้องรู้เพื่อต่ออะไรสักอย่างหนึ่งให้เป็นชิ้นเป็นอัน ดังนั้นเราจะมาต่ออะไรง่ายๆกัน อย่างนาฬิกานับถอยหลัง อาจจะดูซับซ้อน แต่จริงๆมันคือการเอาหลายๆส่วนมาประกอบกันแค่นั้นเอง สิ่งที่สำคัญที่สุดในการต่อวงจรแบบนี้ คือการสังเกต จริง ๆ แล้วนาฬิกามันก็เป็นแค่ sequential circuit ซึ่งเราจะมีวงหลักๆทั้งหมด สอง วง วงที่นับศูนย์ถึงเก้าและวงที่นับศูนย์ถึงห้าดังนั้นถ้าเราเอามาเขียนเป็นตาราง เราจะได้แบบนี้ ถ้าตัวปัจจุบันเป็น เก้า ตัวถัดไปจะเป็น แปด ถ้าตัวปัจจุบันเป็น แปด ตัวถัดไปจะเป็น เจ็ด ถ้าตัวปัจจุบันเป็น เจ็ด ตัวถัดไปจะเป็น หก และไล่ไปเรื่อยๆจนตัวปัจจุบันเป็น ศูนย์ ตัวถัดไปจะกลับไปเป็น เก้า ส่วนตัวอื่นๆ เราจะใส่ไปเป็น x เพราะมันจะเป็นอะไรก็ได้ตราบใดที่เราไม่ไปถึงค่านั้น ส่วนตารางของเลขศูนย์ถึงห้าเราก็จะใช้หลักการเดียวกัน แล้วพอมาเขียนเป็น K-map x เราสามารถสมมุติให้เป็น หนึ่ง หรือ ศูนย์ ก็ได้ ดังนั้นผมจะวงตรงนี้กับตรงนี้ วงล่างมี a เป็น หนึ่ง และ d เป็น หนึ่ง ร่วมกัน ดังนั้น logic ของมันคือ เอ ดี ส่วนตัวข้างบนเราไม่สามารถวงไปหาตัวอื่นได้เลย ดังนั้นเราจะใช้ logic แบบตรงไปตรงมาไม่ต้องลดรูป not A not B not C not D และนี่คือ Boolean ทั้งหมดที่ผมทำไว้ ถัดมาเราก็แค่ต่อ sequential circuit ตาม Boolean นี้ เหมือนเดิมเราจะเริ่มจาก register จากนั้นเราจะแยก AND gate แต่ละตัวออกมา และใส่ logic ให้มัน จากนั้นเราจะเอา logic เมื่อกี้มา OR กัน ส่งแต่ละบิตกลับมาที่ input แล้วก็ได้เวลาทดสอบวงจร ถัดไปก็ต่อวงจรที่นับศูนย์ถึงห้า เริ่มจากการก๊อปวงจรเก่าแล้วเอาไปแปะ จากนั้นเอา logic เดิมออก เสร็จแล้วใส่ logic ใหม่เข้าไป และเรามาลองทดสอบวงจรดู ดังนั้นเราจะเอาวงจรมาเรียงเป็นนาฬิกา เริ่มจากการก๊อปวงจรมาอีกพล็อตหนึ่ง เสร็จแล้วเอาทุกบิตใน register มา OR กัน เพื่อเช็คว่าค่าเป็นศูนย์หรือเปล่า ถ้าค่าเป็นศูนย์ครั้งถัดไปที่กด clock ค่าใน register จะไม่เป็นศูนย์อย่างแน่นอน นั่นทำให้ผลลัพธ์ของ OR กลายเป็น หนึ่ง และส่งผลลัพธ์นี้ไปเข้า clock ของหลักถัดไป สุดท้ายผมใช้ความรู้เรื่อง decoder และ encoder เพื่อแปลงจาก binary สี่ บิตให้กลายเป็นตัวเลขใน เซเว่น segment แล้วเอามาต่อกับ sequential circuit แค่นี้เราก็ได้นาฬิกานับถอยหลังแล้ว เป็นไงกันบ้างทุกคน ถึงแม้ในคลิปนี้ผมจะยังไม่ได้พาทุกคนต่อคอมจริงๆ แต่ผมคิดว่าผมควรหยุดคลิปไว้เท่านี้ก่อน ไม่งั้นทุกคนจะสมองระเบิดกันหมด ลองคิดดูสิ เราเริ่มตั้งแต่การต่อ Logic Gate ทำความรู้จักกับ Boolean Algebra แปลงเลขฐาน สิบ เป็นฐาน สอง หรือแปลงฐาน สอง กลับมาเป็นฐาน สิบ เรียนรู้วิธีการบวกเลขฐาน สอง ต่อวงจรบวกเลข ต่อ Decoder และ Encoder รู้จักกับ Memory Circuit ใช้ Memory Circuit ในการต่อ Sequential Circuit รู้วิธีใช้ K-map คือนี่มันแทบจะเป็นทั้งเทอมของวิชา Digital Circuit Design อยู่แล้ว ไหนๆก็ประชาสัมพันธ์เลยแล้วกัน ในเร็วๆนี้วันที่ ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า มิถุนายนมหิดลเขาจะจัด Open House ถ้าใครอยากมาต่อวงจรเล่นในบอร์ดจริงๆ ก็สามารถดูข้อมูลตามนี้ได้เลย แต่ถ้าใครไม่สะดวกมา ผมจะหาวันมานั่งไลฟ์ตอบคำถามจากผู้ชมทางบ้าน และอาจจะตอบวงจรอะไรเพิ่มนิดหน่อย ถ้าไม่อยากพลาด กด sub และกดกระดิ่งไว้ด้วย ช่องผมลงคลิปไม่บ่อยหรอก ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไปรำคาญการแจ้งเตือน ใน part ถัดไปเราจะเอาความรู้พวกนี้ไปใช้สร้างคอมพิวเตอร์จริงๆกัน จะเป็นยังไงรอติดตามชมได้ในอีก สาม หรือ สี่ เดือนข้างหน้าประมาณนี้ แล้วเจอกัน bye.